ในทีมมันมีบอกไหมว่าเราซ้อเกียมาวันไหนตอนไหนหรือไ เฮ้ยไอตัวมันวิ่งไปาลรวเหรอนี่นีสวยเลยแล้วอ๋อโอเคไม่มีกระเป๋าบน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 นัน เป็นหรอค่ะขนาดหนึ่งขนาดหนึ่งแล้วกันตรงสีฟ้านี่นนนระเบิดไหมเอ่อไม่มีเลย่ขึ้บบนี่หนึ่งบบนึง้นหนึ่งเราต้องเก็บมันก่อนวะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่นจังวะ ยังมาลงมาลงมาลงหลังหินนะลงคนหนึ่งตายคนหนึ่งมีระเบิดมีระเบิดเฮ้ยวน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 สวยอีกตัวหนึ่งหลังอีกตัวหนึ่งหลัง ตาเลยตาเลยตาเลยหลัลงหลงัลงหลังเข้าหล<อ>ัง,งเข้า,ขานี่เรากูแรงกันนะจะข้างหลังยิงได้หรือเปล่าเอ้ยใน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 ปืนมันอะไรเหรอเอออะไรบ้าง <laughs> เหมือนบ้านเลย

อยู่เขาหนีเขานี่น็กบ้าข้างล่างมีนะเว้ยบ้าข้างล่างเนี่ยปมาคว้าบ้าข้างล่างมาปว้บมีนะมาตรงนี้อ่ะของนกอีกโอเคเ

ยังจะเกอเฮ้ยเอ้ยน้าอ้่ะอต๋ออ๋อนี่เจ้าชู้ชู่ยชู่วาไบุ๊บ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 ้ไ๊บบุ๊มบบ๊้๊บบุ๊บบุ๊บบ๊้๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊ dạ chưa nói chưa kia tầm nhắn hãy tòa là nguyên tóc về mất mọi người mất mọi người mất mọi người mất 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 แลาวหมดแล้วแต่ข้างบนยังไม่หมดเรือเลยเนี่ยตรงมาร์คเขียวเป๊ะเลยขอระเบิดก่อนแล้วนึงเดี๋ยวปืนสั้นตัดเว้นมาดิตอนไม่กล้วยต้องสานรุ่งนะไปชุกเลยนะมาดิชัดแล้วตัวนึงแล้วตัวนึงฮอปเตอร์อย่าตายมาแล้วมันมาแล้ว มาเพื่อนหามาเพื่อนหาเพื่อนมันแล้ว,วลุยหน่อยลุยหน่อยมีหลังมาหลังเข้าหลังเข้ามีสม็อกวะม็อกมีเฮ้ย <c oughs> มา <c oughs> ดีเวน <c oughs> แตกหมด เห็น no like, ีมเล่นไม่เล่นเลยไม่เลนเ้ไม่ดนเลวนไม่ไม่ดเลยไม่ได้ออเล่นฟุตบอล เป็นใหญ่เป็นกองหลังด้วยนะเจ้ชาร์จเจ้ชาร์จเออก็ตกองหลังแล้วเป็นหน้าหัวหน้าด้วย่กันเจ้ชาร์จไอ้เฮียเจ้าชาร์จไอ้เฮียกูตกรถไอ้สัตว์เอ้ยมันตกรถเหมือนกันมันตกรถเหมือนกันคอมพิวเตอร์กลับเพื่อนรับเพื่อนก่อน,ยยยยนเยียบๆเลยเยียบเลยแต่ไอ้ไอ้ก็ต์ไอ้ก็ต์เ่ยรูปร่างมันดูไม่ใหญ่นะแต่ตัวโคตรแ,<อ>แข็งเนี่ยไอเ้เฮีย ก้ามมันแน่นเนี่ยมันไม่ได้แบบก้ามมันไม่ได้ใหญ่แต่ก้ามมันแน่นแน่นและแข็งมากแขนแบบไอ้เหี้ยแบบมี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 เยีบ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 เขนแบบโดนโดนมึงโดนโค้ดสไลน์มึงเรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ยมันโดนมันวิ่งจนมนขึ้มาสวยมากเฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเออสวยมากเพื่อนไปเก็บศพกูทุกด้วย าตรูโอ้ชิดตูดเลยอ่ะเนี่ยชิดตูดเนี่ยของชอบเออแม็กูหมดแอบเออจะเหลือหน้าออกไปคนเดียวอีกกูตกรถเลยไอ้นี่เฮ้ยเก็บของไปใส่รถเผื่อด้วยเด้ออ่าเอาได้เอาใส่รถได้เอารถมาเอารถมันอะเออรถเราดีกว่าขอขออ่างขออ่างไปไปเก็บอ่างใส่ไว้ให้หน่อยวะไม่ได้หรอกรคุณมัน อัโอ้นี่อีกคันหนึ่งคอปเตอร์อีกคันหนึ่งนี่เอ้ยตีอีกคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมามามาให้เพื่อนหน่อยมาให้เพื่อนหน่อยมาฟ้ามาฟ้าืนแล้วแหกปากได้แบบนั้นบ้าง่างวามาฟ้ามาฟ้าอื้อตัวไอ้ข่าทีโดนแบกน่าไอ้เมฆเดี๋ยวสีฮันโชใหม่เพิ่งลงเลยเ่ได้ยุเล่นได้ยู่เกิดแล้วไปดูไปดูดิสตินก่อน luôn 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 ไม่มีตัวอย่างเอเลยยังไม่ลงสตรีมเลยอย่ามัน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 ยขับรถเลยเออรถเลยเออเอื้อนสุดยอดเลยโอ้คุณนึกว่าฟาดเป็นยังไงนั่นแหละอย่ามัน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 เลยแล้วมันหมดไอ้กิฟาย เ <kung> <haft kaz. S 2> อาล่ะเี๋ยวไหร่เอ้ยทเาไมจุกตกอันเดียวเป็นดูก <único Liberty Overwatch> ูก็ก <submarine> ล <reais> <or> <ED> ัอไว้เชียไอ้เย้ยไอ้เย้ยใส่จุกมาก็จุกตกคุณดีอเฮ็นคอปเตอร์แม่งปีสิงเข้าไอ้เหี้ยนั่งไงวิ่งเข้าแล้วในบ้านอ่ะ โอ้ลงชิบหายหิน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 อ่ะหินก้างอ่ะหินนั่นอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าให้เป็นหลบตรงหินทำไมไปเย้บอกเออเขายิงเสร็จแล้วก็หมอบกูอยากชอบแค่นิ่งๆมุดมุดมุดนั่นข้างล่างข้างล่างหมอบข้างล่างเออเอาเอาตัวซ้ายเอาตัวซ้ายก่อนไปนู่นนู่นยืนนิ่งยืนนิ่งอยู่ทางซ้ายเออนะไรเอออะไรเพื่อน โอ้มุกเข้าใจมุกเข้าใจมุกคนดำวิ่งเร็วเลยปุ๊มุด M24 มันสุดยอดเลยว่ะอะไรใช่มาซี่จัดจัดที่เกิดสะเบกัยยิ่งอยู่หลังเนี่ยมึงมึงเข้าใจมุกคนดำวิ่งเร็วไหมไอ้ที่มันวิ่งแข่งกับคนดำแล้วคนดำวิ่งเร็วกว่าฟ้าเด้อคอปเตอร์ไอ้เหี้ยมันมันมาจากคอโยไลท์ไม่มันมันมาจากคัมย์วู้นนั้นอะตีหนึ่ง คนดำอะวิ่งเร็วทุกคนเพราะคนดำที่วิ่งช้าอยู่ในคุกหมดแหละเออโกมูนยังไงคนดำวิ่งเร็วทุกคนเพราะคนดำที่วิ่งช้าอยู่ในคุกหมดแล้วคเหมือนเนคิดถึงเล่นโบูว่ะแต่ไม่อยากกลับไปเล่นเลยอืมเอ้ยมาแล้วมาแล้วคิดถึงแบบเดิมๆเนาะ ฟารเดอร์คอปเตอร์เห็นไหมเสื้อเหลืองหลังต้นไม้สองตัวอื้มพืนแอดดอบสวยสวยคอปเตอร์ตัวแดงคอปเตอรมาชุบกวามด้วยมาชุบกวได้ยมสมวกมาชุบได้เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นได้จะบอกให้สมวกสมวกก่อนนะสมวกหมดจิ๋ว น้ำมาตรงูนี่กูทิ้งสมองไปแล้วนี่สมองสมองล่อไปอีกทางหนึ่งก่อนดื้อไอ้หนูสมองหมดแล้วอ่ะไม่นั่นฮีมีสมองอีกอ่ะเป็นไงเป็นหนูทำไมัำไมเลนโบตอนกูเจอกับมืองอ้เดียวมอบมอมอบยุคนั้นเม่งไอ้เฮียเกมโคตรสนุกเลยยุคนั้นลางทองสุดหรือว่างตอนนั้นอ่ะโจนั้นไม่เกมมันเกมมันสนุกด้วยกูเลยชอบมัับไปรั ตับไปปรับมากูเล่นไม่ได้เลยเกมฮานะแหละต้นไอ้เล็กๆตอนมันมากูว่าเกมแบบเล็กๆะ่ะสนุกสุดละมีกออลอองางวันกลางคืนเออ,อไม่มีทุด้วยนางดันล,ลิกเฮ้ยวงเงี้สวยเลยอ,อยู่ตรงเนี้ยมันได้มีระเบิดแล้วสปินไปเฮดไรตแนวไร้์แนว ฝึกนินจาต่อดีกว่ากูสวยครับส,สวยครับสุดยอดเลยว่ะสองคนนี้ผีเข้าผีออกแต่วันนี้ผีเข้านะเจ้าตายโดนสมองกูเป็นพรมเลย ต้องโยนสมมติเลยโยนเท่าที่ม,มีมีเดียวมเดียวอ๋อเอาไปทำไมสมมติโอ้ยยี่ปับใหม่อะไรก็ได้ยังหนูนะปับใหม่สมมตไม่ขึ้นนะยิงครบหนะ่อย